สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้มีแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับ นิเคอิถามว่าตั้งแต่เจาะมารอบแรกตรง แล้วเมื่อวานก็ย้อน วันจันทร์บ่ายวันจันทร์ที่ผมบอกว่า86น่าจะมาบ่าย มันดันไม่มา มันดันมาเมื่อวาน86ทั้ง8ทั้ง6เลยเราก็ไปจับ2ยังเดินไม่สวยครับถ้าท่านไหนเน้นนิเคอิก็ต้องตามหรือพิจารณาดีก่อนที่จะตามเนาะมาฟังการวิเคราะห์คร่าวๆก่อนแล้วกันครับ นี่เช้า และเลขเหลือกับเลขเหลือเมื่อวาน14ครับเลขหายเช้าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเลยที่ยังไม่มาคือ3ตัวเดียวนะครับ เช้านี้เปิด156ลบ00ครับ156ลบ00ครับ ก็ถ้าแนวนี้น่าจะเบิ้ลต่อและที่ผมบอกไว้ว่านี่คืออีน้อยเบิ้ลวันละ1รอบ วันนี้ไม่มาเช้าก็มาบ่ายผมว่าน่าจะมาน่าจะมาน่าจะมานะครับน่าจะมา เช้านี้ส่วนตัวมองดูแล้ว ไม่ปิดตัวเดิมท้าย6ท้าย0ก็เป็นท้าย8ท้าย8ผมว่านะครับ ผมก็ดึงมาอย่างตัวกันวันนี้เด่น6เด่น6 8ครับเน้นไปที่6ครับ จอ16ครับ46ครับ66ครับ แล้วก็ชุด8ครับ58ครับ68ครับ98 88พลาดไม่ได้ครับร้อยมัดอะไรร้อยมัด8ครับ ร้อยมัด8ครับไปถามว่าชอบอะไรชอบอยู่3คู่นะครับชอบอยู่3คู่ แต่มันก็จะวนอยู่เลขที่ผมเจาะจะมีเพิ่มมาอย่างเดียวคือ9009ครับชอบ ในเมื่อมันเบิ้ลพี่น้องใช่ไหมเมื่อเช้ามันเบิ้ลพี่น้องโอกาสจะเป็นเบิ้ล66 90ใช่66 90 68 88 58 98ครับชอบอยู่3คู่นี้แต่เมื่อคืนนี้ผมก็ยังแปลกใจอยู่เมื่อคืนนี้หุ้นดึกยกเว้นดาวไหลศูนย์วนหมดนะครับถ้าดูไปดูสถิติดูนะครับ รัสเซีย0 90จีน9เอ้รัสเซีย9จีนไปคืน <laughs> รัสเซีย90อังกฤษ90 9009ครับแล้วก็เยอรมัน6006นะครับ ก็ยังแปลกอยู่ทำไมศูนย์ไม่ไปดาว ศูนย์อาจจะหลงเหลือมานิเช้าบ้างก็ได้นะเป็นไปได้นะถ้าศูนย์ผมก็ถึงถ้าศูนย์ก็0608นะคงไม่หนีไปกว่านี้ผมว่าถ้าศูนย์นะครับถ้าศูนย์ก็0608และเลขที่ผมบอกนะครับ ใครเล่นเลขผมอะ เอาง่ายๆไอชุดที่ผมวางบนล่างอะอย่าเพิ่งไปเน้นกันนะครับไปเน้นที่ผมเจาะก่อนแล้วกันนะไว้ที่เจาะคือเจาะตัวเด่นนะครับและผลพลอยได้คือถ้าท่านเหลือทุนท่านก็ไปเล่นที่คู่ผมจับบนล่าง ถ้าท่านไหนไม่สนใจที่คู่ที่ผมเจาะท่านเล่นคู่บนล่างมันจะเป็นการเสี่ยงหน่อยแต่เสี่ยงแต่เด้งบนล่างครับก็ต้องเข้าใจเลือกวิธีการเล่นของตัวเองครับผมไม่รู้วิธีการเล่นของคนแต่ละคนเป็นยังไงนะครับเลือกเอาครับอย่างบางท่านผมอ่านคอมเมนต์อยู่ เมื่อคืนนี้ผมก็เน้นอยู่8242บางท่านบอกว่าเล่นไม่ครบทุกตัวผมก็ยังงงอยู่ไอ้คู่ที่ผมเน้นดันไม่เอาไปเอาอะไรก็ไม่ครับไม่ทราบได้ก็งงเหมือนกันแต่สุดท้ายท้ายสุดวิธีการเล่นคือของท่านไม่ใช่ของผม ท่านเลือกวิธีการเล่นของท่านเองแล้วกันนะครับเช้านี้ผมจับที่ลบนะครับผมบอกก่อนผมจับที่ลบ ชอบ8ชอบ6แล้วแต่ท่านนะครับ ถ้า8อาจจะตามดาว28ก็เป็นไปได้นะครับถ้า28ก็บนล่าง นะครับถ้าท่านใดมีทุนหน่อยจะรูด6รูด8ก็แล้วแต่ท่านนะครับเล่นไงก็ได้ให้ที่ท่านได้ตังค์อ่ะไม่ใช่ผมว่าพอเลขออกปุ๊บ พอเลขออกปุ๊บเล่นอย่างนี้อย่างนี้ดิผมไม่ใช่แนวนั้นนะครับ ผมไม่ใช่แนวนั้นผมไม่ใช่ว่าเฮ้ยเลขผมเข้าแล้วพอหลังเสร็จปุ๊บคุณต้องเล่นอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่ผมบอกตั้งแต่ก่อนเล่นแล้วว่าคุณควรเล่นยังไงแล้วแต่ท่าน ไม่ใช่พอมาเลขพอเลขเข้าปุ๊บเฮ้ยคุณต้องเล่นอย่างนี้ดิมันไม่ใช่ สุดแท้และท้ายสุดขึ้นอยู่ท่านพิจารณาจะเล่นหรือไม่เล่นจะตามหรือไม่ตามครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับอย่าลืมนะครับผมจับที่ลบนะครับ ผมแนวโน้ม น่าจะเบิ้ลนะครับแต่ถ้าไม่มาชุดนี้ยังไงต้องขออภัยกันถ้ามาเลขเหลือเลขอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ชุดนี้ต้องขออภัยครับอย่าลืมครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับรวยๆครับ